ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปลาไอ้บ่าวเด้อบ่าวไปใส่มองมานะพี่น้องนะ ยายเห็นแล้วบ่นี่ คือบอกเอิญยายมาเบิง ยายมาเบิงปลายักษ์ โอ้ มันว่าหนึ่งได้หนึ่งตัว ก็ได้หนึ่งตัวจริงๆปาดแกงหัวมัน
ปลาเพื่อนนั่นน่ะ
ไปบอกไอเดียมาเบิ่งนะก้อย ก้อยไปเรียกไอเดียมาดูหน่อยไป
ปลาอีชบ
ปลายักษ์
ปลาอีชบนวลจัน
ส่วนของยายพี่น้อง <laughs> ซุปเปอร์จิ๋ว
โอ้
รุ่นจิ๋วปลาแคลเซียมเยอะ
ก้อยกินอันนี้เนี่ย
ไหน ปลาจิ๋ว
ของยายรุ่นจิ๋วนะ
โอ้ยจะลุงจบเจออยู่เลยไอ้ผัว้
โอ เนาะปลาจิ๋วโอ้โห
ปลาไม่ได้อึดไม่เดีย
เอามานอนเทียบกันสักหนึ่งตัวซิว่าของใครจะเป็นของใคร
ก้อยลูกก้อยกินเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเทียบดูนะครับ
เอามาเทียบหนึ่งตัวสิ
เอฟซี เอาตัวนี้มาเทียบ แล้วก็ตัวจิ๋วเนาะ
น้ำลายบอกว่าปุ้ย
เออ
ลายแท้
โอ้
ตรงนี้จะเอามาเทียบให้ดูนะคะว่า
ได้ยังนี้ก็ได้ยามเดียวน้ำมา
ยังไม่ครึ่งเลยนะครับเอฟซี
เละแล้วเลอะอันนี้
อ่ะเรียงได้ไหมเรียงที่ตะแคร่นี่ไหมนี่ เออนั่นล่ะ
บักเด้บ่ว่างปลาดิ
จิ๋วเล็กสุด
เออ
<laughs> ยายเนี่ย
จับจะไม่ได้นะครับ
อันนี้สองตัวเล็กคือของยายนะ
ใช่
ตัวที่ตัวนี้จนมองไม่เห็นนนจนกระโดดไปแล้ว
ปลาจิ๋ว
เอาไปใส่ตะกร้าคือเก่า
ปลาจิ๋ว
โอ้ป่าอันนี้เนาะน้ำหึนจังหึนเนาะ
เข้าไปหาปลาตัวโตผัดยายผัดไปหาปลาจิ๋ว
ว้าวมันน้ำหลายพูดเนาะ
กว่า
ผมไม่ได้นะครับ เอฟ ซี แต่ผมจะโชว์หน่อย
กว่าน้องก้อยเนาะ
อืม อ่าเอา
อืมโลกตามหลัง้
โอ
โอ้
ยันเหลียวเลย
นี่ครับ
เออ
โอ้ย
มันเยี่ยวแตกปุ้ย
ปลาตัวผู้
อ๋อ
บิ๊กบึ้มเลยเนาะ
ใช่
โอ้ได้อีกสักห้าตัวเนาะ
ก้อยกินมันไม่แซ่บบ่จู
ห่างพักได้อยู่เด้
นะครับเอฟ ซี
อืม
ห่างพักอยู่เฮือนนะ
ไม่ได้โถก้อยปั้นก้อยเลยนี่
ใหญ่จริงๆนะครับ ประมาณแปดโล
อ๋อ แปดบ่
ประมาณ
เอ๊ะแล้วเลิกป่านะ
ประมาณอีก
ไอ้พูดขายบ่
เอฟโคไปขายโลดได้ผู้ซื้อก็ขายอือ
คือมันได้เงินแน่เนาะ
เอาไว้ซื้อนมลูกเนาะ
อืมแต่เท่าละดินนะปุ้ยอึกปักอึกปักเลยเนาะ
มันไม่ได้จะครบนะบ่ปุ้ย
เบิ่งได้ลูกเอาดูมอง
มีลอยหนีกันกันลืม
ยอดเนาะ
ฮะ
แต่มีเฮือหนีกันจะได้
อืมกระโดดคุบเลยล่ะติ้
โอ
คนก็ไปเชื่ออยู่บ่
มันดึงขึ้นดึงขึ้นเลยครับ
มันก็
สั่นฟ้าเดี๋ยวฟาด
อืม
พาแล้วไม่ได้ว่าต้มพาใหม่แต่หื่นนะ
ได้เอาออกมาบางหัน
โอ้
เดือมองอันกระสอบทานนะ
โอ้ใหญ่จริงๆนะครับเอฟ
โอ้สัน
ซี
ว่าแปดโหล
ฟ้าผาดเลยติ
ประมาณแปดโล
ฮอดเฮ้
ว่ามันจุดชิปพุ่นบ่
จะสั่งดีไปที่เลยจะสั่ง
จะสร้างอยู่เฮินนะ น้ำมา เราก็เอากินปลา ไปเมื่อเอาปลาเอาปลา
นั้นมา
อันนี้คือมองขนาดยักษ์นะคะ ที่ปลาถูกเนาะ
ตอนนี้เอาเจ้าขายเถอะ อ้าวดูก็เลยได้ละมีอีกเนาะ
อึ่งอ่างก็ร้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่ตั้งแต่เช้านะคะ
แล้วเนาะมื้อนี้
อ่ะขึ้นตาชั่งนะคะทีนี้
ขึ้นแต่ช่างแล้วโอ้กี่กิโล
ขนาด
โอ้แปดโล
โอ้แปดโล
เห็นโลกว่า
แปดโลกว่า
เกือบเก้าเนาะ ปลาตัวเดียวปลาแปดโล
แปดหรือแปด
อย่าว่าใครหรือผู้นำหน่วยยังอยู่ใคร
มันไม่ได้ไข่ไม่ได้ไข่
อีก้อยก้อยนี่นี่นี่
เอาหมอ
ไปแม่ไปกินมักโบนะลูก
แปดหรือแปด
ยุง
โอ้คู่ลูก
เอากระด้งไปล้างนะยายขี้ดินทั้งหมด
แปดบวกแปดก็เป็นสิบหก
ป่าเหอะปะปุย
วันจันทร์ อีจบวันจันทร์
เอาคั่วคั่วคั่ว
ยกนอน
เดี๋ยวจะเอาไปขายนะพี่น้องนะกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะคะพร้อมเรียบร้อย เป็นตอนแกงเลย
ง่ายก็เนาะ
เอาแขวนอันข้อเขาก็
อ่ะอ่ะก้อยถืออันนี้ไปเฮ้ยยายล้าง
มา เราเปลี่ยนทีสิก็นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เก็บกว้านโปมือโปตีนเหรอ เดี๋ยว
เริ่มให้ตาย
โอ้ลูกนี้จนครบแฮวเซอร์คนนะ ซอเกตเนี่ย ก้อยเอาตั้งมาเพื่อพอนางแน่ ตั้งอยู่เด้อโคนะ
เมื่อวานนะ ว่านนะ ไม่ผม
อาจารย์เนาะ คนโต๊ะก็แล้วก็รอแล้วกันไปสู้แล้ว ยึดไฟแล้วแล้วไงคนแล้วมันก็
<laughs> หาเฮ็ดนะบอ
โต๊ะห้าวนี้วะ
<laughs>
อืม ไว้ไปก็ไม่ไปกันว่า
แกงหูมันซื้อหน่อไม้ส้ม
นี่ครับ
ยังไม่ได้ตายใช่ไหม
รักนี่
แกงท้องมันนะเต้
ไม่พอมันนะ
แกงหนังท้องมัน
เก็บมันก็
ไปจับเอาลูกผู้มาโบนะไปเอาเมื่อนอนกินอยู่เฮิรนถูกไหม
เก็บมันจะก็เอาไปแขวนคอแล้วจะก็ลง
นี่เลย
พ่ออันเอาไว้เป็นของขลังอยู่ได้เนาะ ยังใดคืออีบ่าวเนาะ
ประวัติศาสตร์
มาแล้วก็เชื่อนี่ด้วยโอ้ยปลาตัวเล็กมันไม่ได้พวกบ่ายเลยนะสิเนาะ
ฮึ ใครเราบอกเขามีขี้เดชซ้ำมันนะ
พวกก็มีบ่ายเลยปลาเล็กนะเนาะ
ปลาเล็กอะ
โอ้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 
อ๋อ อุหมอยายอุหมอ
ทอด ทอดให้พี่น้อยกินก่อน
เบ๊ะไปหาป่าไปว่างดุงนะครับ
นะ น้ำไหลเลยนะลูกเอ้ย
ก็ไปแล้วไปยานเหรอ
น้ำข้าวบุ้งกูมือหา
ห้อยคูดมือเดียวได้เฮ้ย รุ่นเกตมันกระเด็นใส่ตาต้องหลับตาให้ทันนะคะพี่น้อง
โอ้ยเด็กเนาะ
ลุ้นถอนคือเม่นได้บ่
อืม มันที่ปอปีปอ
เอาผู้นึงดึงผู้นึงอันคูด
มันนี้มันจับไม่ได้
ยิ่งกว่าอันครัวเด็กน้อยนะพี่น้องนะ เกล็ดมันนี่ขาวโกนโพนเลย เต็มแค่เลยนะ
เอาห้อยคอจ้ะ
เออ ให้ลุงนี่เอาไว้ห้อยคอกับพ่อเอาไว้ห้อยคอ
อ่า
เอาไม่รู้เอาไว้ห้อยคอนะรู้ละ มันยังหมาน
จะได้ยำด่าง
อืม ไอเดียหำด่าง
หมายแล้วเลยก็หมาย
ผลจะมาอีกแล้วพี่น้อง น้ำในสระเราก็คงจะเต็มวันนี้แหละ
ไหนเบอร์อึ้งกันเด้อ
น้ำน้ำไหลเลยบ่
ครับ อืม
เขาก็ต้อง
อย่าไปไม่ได้เวะดูอย่าไปไม่ได้เวะมันมีใด
ไม่ไปไม่ไป มันหกเทมังหันน่ะ
งูใหญ่ละครบโหนะ
ไปเบื่อ
เอาน้ำซุปมาม่าที่ไหน
ใส่ยางใหญ่ก็ไม่หอดว่ะ
นี่ว่าอะไรนะ อะไรมัน
คือเงอะนี่นะเด้
นี่แห้งแล้วมีแต่น้ำลอยดึงมอง
ลุโอ้ มันดึงมองไป
เอาไว้ทอดเอาไงเก็บมาเลยสิ พอทอดเก็บปลากระเทียบนะ คืออยู่เรามองกันไปดูเนาะ
ตีปากมันหน่อยเด้อ บางเธอมันกินขี้กระเดือน
ลงมันก็ยากมันคะแนนคนไม่จบ
ล้างเอา เอาทอดแล้วก็ล้าง
น้ำคือคอยแท้
แต่มันนิ่ง
อืม
นี่มันสั่น
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เยอะนอน
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
มีเยอะเลยบุญใจกันเลย